เอาจองมา
สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อน
สบายดีพี่น้องพบกับสน้องแคทคือเก่าพี่น้อง
น้องแคทกับครัวพี่น้องมื้อนี้
ส้มตำปูปลาแดก
ตำ ส้มตำ อื้อหือ
พริก 20 เม็ด 1 2
อื้อหือ
3
แป้งนัวเน้นๆ
ได้มาเมื่อวาน3 โลขอบคุณมากค่ะพี่สุ คันเป็นนัวพี่น้องเอ้ยคันสิใส่หน่อยมันกับโบแซ่บได้เป็นนัวนะเขาเคยแบบว่า มันอยู่ในลิ้นนี่พี่น้องเอ้ย
อื้อหือ
ซิมกัน สุดยอดไปเลย
เอาหมึกบ่ลงก่อน
เอาหมึกลง
เอาหมึกลงก่อน กับแป้ง
กระปูคอง ปูคองลงพี่น้อง
กับแป้งนะพี่น้องตามด้วยเส้น
เส้นมะละกอ มึงห้ามไปใส่แม่
อื้อหือ หยอกนะพี่น้อง โอ้ยให้มันกระเด็นก็เหอะ
พุ่งเฮ้ยพุ่ง
สูตรอะไร สูตรมั่วอีกแล้ว
พี่น้องเอ้ยผม มีดบาดมือ
ปาดมักนาวปาดมือเจ้าของ
นิ้วเขาจนสั่น จิ้มใส่นะเฮ้ย
ชิมแล้วแหละ อื้อหือหน้าตาพี่น้อง เห็นได้แซ่บบ่
สุดยอดพี่น้อง
เผ็ด
เพชรจนเฉดิด ผักเลย สำเร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
หาวงก่อนหมู่ก่อน
จิบเข่าออกมานะแม่งัว
กูตั้งกับอันนี้มาแจ้งบอก
เอาบ่คือ
เฮ้
บ่คือเอาผ้าขึ้นจุงกงจังปัง
มันยังแจ้งเฮ้ย
มา
เกะกะเด้
มันห่อนเฮ้ยตอนเฮามา
สวัสดีพี่น้อง
แม่มินี่มารวมวงมัน
ถ้ายังสิ ดมกลิ่นมา
ดมกลิ่นมาก
อยู่บ้านปัง จองมาพี่น้อง
บ้านปังก็ยังลง จ้า
เอาผ่าขึ้นพัดลมตอนเฮามาหอดแรกๆเฮาหอดหอยเฮาขึ้นติ
ขออนุญาตด้วยพี่น้อง
เล่นโทรศัพท์แป๊บ
รูปมัน
เอามาเถินเฮ้ยมังมีนะ
มาค่ะ
พอจะบอกกินบ่พอ
มันยังซีนะ
แม่ใหญ่สีแล้วบ่มักมักมี่เอาไปผากล่าเบิ่งตี้มันสิเหลือ
ไปนั่นเลย
<laughs> เสียงหนกกังเก
มาพี่น้อง เราอย่าไปหมดละมึง
นี่ของเขากินครับ เราเคยนั่น
สบายดีพี่น้องมากินข้าวเที่ยงนำกัน
สบายดีพี่น้องกินกัน
ว่าองนั่งในงูมันยิน
ไม่
แต่ยังจมอยู่
จมมุ่นบ่
จมมุ่นยังวะ กิน มานี่
อือหือ
หมักสุดใจเลย
ผักกาดขาวอันไหน
สวัสดีพี่น้อง กินตำกุ้งน้ำกันด้วยพี่น้อง
หมักสุดใจ
เอาไว้กิน
เขาหาหมด
มาเด้อพี่น้องเด้อ พักล้นถาดเยี่ยมออกซะก่อนเด้อแม่มินี่
ไป
สิกินตำหงเป็นยังไง
หมอ
แซ่บอยู่
เขาบอกฮู้ดอก
ยัง
ตกไปไหมเอาไปเลยไหมเขา
เนี่ย
ยังนี่ติด
เจ้าบอกกินมาฝรั่ง เอาไปหัว กูกินติมหน่อยเออกินเมื่อไหร่อย่าเด้อ
อืม
กินมังมีแล้วพี่น้อง ขนุน บอกแม่นอยู่
ขนุนบ่
เดิม
แม่นบ่
เออแม่นแล้วแหละ
เอ้ย
กินขนุนเลย
ตำหุ่ง
โอเคเลยกูอยากกู
โอ้ยบ่ได้มาเบิดได้แบะมันยังสองแม่
ตำหุ่งเลยมาเด้อ
อืม
ได้ยินว่าสิไปโรงเรียน
อืม แต่เฮิงมาได้
สามเถื่อว่าวแล้ว
มันแดดมันแดด
แดดบ่
อืม ใช่ใช่
นี่อันนี้น้ำได้เป็นของ
อืม
เอาแล้ว ขาดมันยามมีเห็นมือแล้วบัด
วันสักการะดี
เป็นไร
ได้ จนสองท้องแพ้
เจ็บบ่
ให้ลงมือนะจิตโดย
เอานี่ เอาหรอก คือว่าคือว่าเป็นหนังอ่ะ
อืม
มันลบเมื่อบอก
ลงมาส่งมือไฟเรือนทึงลงมาส่งว่าร้านนอน
สวัสดีพี่น้อง
มากับถึงเนื้อ มาลงให้มาแทน
แม่นเมื่อ
เออมาพาก็สมอง
พ่อห้ามพูดดังนะ
เออ ทำพ่อเหรอ มาเดี๋ยวนี้ผมเป็นคนเฮ้ยมันอ่ะ
เป็นไปเถอะเฮ้ย มาเฮือนนั่นแหละมันมีไผ อัดเบิด
เอ้า มันละเอียด
เออว่ะ
เอี่ยงมึงสิกินตำมังหุ่งบ่เอี่ยงเอาขายมันกินนะแม่โอ้ยคำใหญ่บ่แม่นสิให้ยันไก่ไรเฮ้ย
บ่ได้กินเด้อกินข้ามช่องสมิธ
ว่าหยานดาไป
เรื่องมากสิเอี่ยง
ว่าหยานดาไป
เอาเอา
สมานเพื่อชู
ที่มือไปก่อน
เอา
งัว
ถ้าน่ะหย่ำร้ายแล้วปวดแขว
ถ้าว่าสิไปใช้ก็ว่ามาเล่นก็
บ่ยอมบอกเขาอีก
บ่ได้บอกว่าสิมากินเลยน้องยังก็ตามหลังมันสิบ่อิ่ม
เอา
โอ้มา
เขามันนะ
ห่วงทางเขาอีก
เอาทางมันจอดที่เขาเนาะ
ต่อมา
ระบบกินแล้ว
หมา
ทำแล้วก็แป้งหนาวแต่มันเย็น
เอามันตายอย่างเดียวมาใส่ นั่นแหละ ตู้เย็นอยู่หน้า
ออกมาแต่บ้านกัน บ้านเกิดกัน
ถ้าเราจะซื้อเลขสามโตก็เลขก็ไปซื้อเอาได้ตู้เย็น
น้องเอ้ย ไปปวดโพ
ก็พันเน่าเลยบริสุทธิ์
เสือเนาะ
พันมันในตู้เย็นนะ เดี๋ยว
ผมบริสุทธิ์เลยน้ำมันสื่อยามโต
ความหวานน่ะบ่ได้หวานเท่าหน่วยก่อนนะ
โอ้ยของกะปิตรงเช้านี่เลย
มันมีอะไรเรื่องนะ ก็คือบริสุทธิ์
เจ้าว่าหน่วยนี้หวานกว่า
เจ้าบ่เห็นต้นตรงนี้โอ้โห
ไอ้พัน เปต่อยลงเลยไปแล้วเราไปโรงเรียนก็เลยหลักของเรามาหน่วยหนึ่งยังหน่วยหนึ่ง
จักแล้วสิหลัก
เรื่องบ่เห็นต้น
จากแล้วเราก็เบิ่งคือกัน
ยังว่าแล้ว
หลายเงินนะ
เออ
นั่นเลย
โอ้ยแม่นบ่ต้องมีสองต้น
ตำหูให้เดียวกันสิบ่เบิดบ่เบิด
เห็น
คนออกหูพี่น้องเอ้ย
ความเบิ่งตรงน้องที่โน่น คือเบิ่งแบ่หน่อยตัวนั้นตายแล้วจัก
อะไรเนี่ย มันเป็นหยัง
แหนนปลาจะแบะไฟ
หืม
เขาเคย
โอ้ยขนาดไปย่างไปเบิ่งซื่อๆก็ยังห้อง
ถ้าจะเอาเบิ่งคลิปก็แห้งแต่หน่อยบ่เห็น เห็นเขาว่าในคลิปหาแล้วบ่สิวะ
เอามาผ่าไว้ซื้อ
อ้าวโธ่
กินเลย ค่ะ กินแล้วนะมันปิ้งแห้งแพงเนาะแม่มินี่
แม่น
โลละ60
กูจะมาผิดแพงกัน
จะนานแล้วมาผิดโครงการแบบนี้เนาะ
อืม
ยินบ่เจ้าน้อยพี่น้องจะของจ้ามันแพงกับปู่กินเองแน่
บัดเลยผิดโครงการมาโล 4-5,000มัน
ปลูกอยู่ได้พี่น้องเอ้ยมันหางยังบ่ทันได้เป็นหมาก
โล4-5,000เดียว
มันผิดโครงการนะ
แบลุงวี่ตัวนี้หน่อยของเขา
จะมันกันนี้
เริ่มมาเถ่านะ กัด คาต้นนะ
ให้ปลูก
เออเนี่ยอันสองคนละ
มันโดดก้อนขึ้นรถ
อืม
มันถึงฮะ
มันจะเอาอะไรมัน
โอ้ยมันก็มีคอนทางใน
ให้พ่อไปเวียนอยู่
จดละลายนะ
บ่ไหวพี่น้องเอ้ย หาย เอ้ยน่ะลูกกูแล้ว
โอ้ยมันย่างรออยู่ท่าน่ะ
เนี่ยนะ
อืม
ก็คือเอาลงมานำ
อืม
หลอกเมื่อวานนี่ก็หลอก หลอกจนค่ำ
มันย่างได้แล้วเดี๋ยวนี้มันจะย่าง
มันบืนอยากลงแม่อยากให้ลง
มันไปเป็นเลย
หายแล้วบ่
อืม
งอคืองอห้าเมื่อวานนี่แหล้วเนาะ
อืม
เผ็ดๆเลยกินหวานๆพี่น้องเอ้ยมันจังเศร้าเผ็ด
โอ้
อืม ปั่นหูข้อลงจะเจ้า แซ่บโพดโพ บ่ยอมถอยได้พี่น้องเอ้ยแม่มินนี่นะหนบซื่อๆล่าซื่อๆ
นบซื่อๆลาพี่น้องซื่อ
เบิร์ดพี่น้อง ล่าแล้วพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนสบายดี